เห็นรั้วแล้วมันห้ามใจไม่อยู่จริงๆ
อ่าในความในความคิดเราคิดว่าเราโตขึ้นเพื่อนเราจะมากขึ้นแต่จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนเราอ่ะน้อยลงทุกปีสุดท้ายแล้วมันจะเหลือแบบเพื่อนจริงๆอ่ะที่จะอยู่กับเราไปตลอดอ่ะไม่กี่คนมันไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
มันอิสระทางกายและใจจริงๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ พบกับรายการต่างมุมต่างไมค์นะครับ
ต่างมุมต่างไม ค์
ผมเบครับ
มิกค่ะรายการนี้นะคะก็เป็นรายการที่เราสองคนเนี่ยจะมาพูดคุยแชร์ประสบการณ์ผ่านประเด็นต่างๆที่เราสองคนเนี่ยเคยเจอมาในมุมมองของพวกเราแล้วกันเนาะ
ครับ
อืม
ซึ่งวันนี้เบก็อยากจะชวนมิกเนี่ยคุยเรื่องของวันวานที่หวนคิดถึงเหลือเกินสำหรับเราที่ในปี สองพัน ตอนนั้นที่เรายังเป็นวัยรุ่นกันอยู่
วัยรุ่นยุคสองพันใช่ไหม
อ่าวัยรุ่นใช่
อืม
ซึ่งมันมีเหตุการณ์เยอะมากเลย แต่เบจะจับเรื่องของช่วงมัธยมแล้วกัน
อืม
เออ ที่ทุกวันนี้มันไม่มีแล้วเหตุการณ์แบบเนี้ย เช่นเราโดดเรียนยังไงบ้าง ต้องมุดรั้ว
อ่า อ่า
หรืออะไรอย่างนี้
อ่ะโอเคได้อย่าเพิ่ง spoil เพราะว่ามั่นใจว่าน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยใช่ไม่เคยเจอปัจจุบันนี้อาจจะไม่เคยเจอแบบนี้แล้วก็ได้
<laughs> โอเค ไม่เคยเจออ่า ครับ แล้ววันนี้เรามีคำถามจากทีมงานเยอะเลย เบแอบเห็นแล้วเมื่อกี้นี้ อ่า ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
คำถามแรกนะคะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเล่าประสบการณ์ในรั้วโรงเรียนหน่อยถ้าพูดถึงรั้วโรงเรียน
อืม
เรื่องใกล้ๆรั้วสุดเนี่ยคืออ่ะที่ที่เบย์พูดเมื่อกี้คือเรื่องของโดดเรียน
เห็นรั้วแล้วมันห้ามใจไม่อยู่จริงๆ
อ่าพูดถึงการโดดเรียนเราก็จะนึกถึงอาจารย์ฝ่ายปกครอง
โอ้โห ครูสีครูปรับ
สมัยมัธยมเนี่ยมิกจะมีอาจารย์ฝ่ายปกครองท่านหนึ่ง
อือฮึ
อาจารย์โหดมากซึ่งครูฝ่ายปกครองคนนี้ที่บอกว่าโหดอ่ะโหดยังไงรู้ป่ะเบเขามีไม้เรียวอ่ะติดตัวไปทุกที่ยิ่งไปกว่านั้นคือถ้าไปห้องปกครองเนี่ยฝ่ายปกครองพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยอาจารย์ท่านนี้เขาจะมีแกลลอนที่เป็นถังสีอ่ะสมัยก่อนจะเป็นถังสีถังเหล็กและในนั้นเนี่ยจะมีแต่ไม้เรียว
ถังสี กี่อัน
ก็ไม่รู้ว่าก็เต็มถังอ่ะ
โอ้โห
ใช่แล้วก็จะมีแบบบางทีอาจจะมีแบบเด็กมือบอนอ่ะมาส่งงานส่งการบ้าน
อืม
ก็จะมาหยิบไม้ออกไป
แล้วโดนไหม
วันละอันสองอันไม่เขาไม่รู้
อ๋อ อ๋อหยิบ
หยิบไปเพื่อที่จะให้อาจารย์เนี่ยไม่มีเครื่องมือในการทำโทษเพราะสมัยก่อนเนี่ยย้อนย้อนกลับไปมาสิบ สิบห้าปีเนี่ยอาตีว่าสิบห้าปีแล้วกันช่วงนั้นเนี่ยมันยังอาจจะมีการลงโทษด้วยการตีอยู่อืมเพื่อให้แบบว่ามีการเข็ดหลาบกันอะไรเงี้ยแต่หลังๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีละเรื่องการตีถ้ามีเด็กที่โดดเรียนในวิชาเขาเนี่ยแล้วถ้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาเป็นครูเวรจะบอกว่าไอ้เด็กที่โดดเรียนของเขาเมื่อวานเนี่ยโคตรซวยนะเพราะว่าถ้าเป็นครูคนอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะเรียก
อือฮึ อืม อืม
นอกรอบหลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่
อ่าฮะ
อาจารย์ท่านนี้จะเรียกหน้าเสาธงเลย
ตีหน้าเสาธง
ตีหน้าเสาธงให้เห็นเลยว่าเขาจะพูดเสมอก่อนตีเขาจะพูดว่าขออนุญาตนะครับวันหลังอย่าทำอีกนะ อ่ะ
กับนักเรียนทุกคนอะนะ
กับนักเรียนทุกคนก็นี่ก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของครูปกครองของเบมีปะโรงเรียนมีปะ
โอ้โห ใช่แต่ มีประมาณนี้แหละที่เล่ามาแต่ว่าตีหน้าเสาธงอาจจะไม่โหดขนาดนั้น
อืม
จะมีอาจารย์คนหนึ่งอ่ะเขาก็จะมีไม้เรียวประจำตัวนี่แหละแต่ไม่ได้มีเยอะแบบนี้เขาเรียกอะไรเหมือนทหารตรวจโรงเรียนเงี้ย
อืม
เออแล้วก็จะมีเด็กที่ เตะบอลไม่ดูพื้นที่อะไรเงี้ยเขาก็จะจับมาแล้วฟาดฟาดฟาดเออมันก็ชอบโดนกันนะ
อืม อืม
เหมือนแบบเออก็ก็ก็โดนก็ตีก็ตีตีนี่ก็โดนเหมือนกันตอนนั้นไปเล่นตะกร้อมั้งแล้วเหมือนกับนอกเวลาเรียนแล้วซวยจริงๆเจออาจารย์เดินมาแล้วแบบอื้อหือคือคือตีอ่ะไม่รู้ว่าตีให้จำหรือตีสะใจนะเพราะว่ามันเจ็บมาก
จริงๆอ่ะมันมีเคยโดดเรียนไหมจริงๆไม่ว่าหลายๆคนก็น่าจะเคย
โดดเรียน
โดดเรียน
โอ้โหโดดเรียนนี่เป็นมปลายของเบย์อะตอนนั้นขี้เกียจเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะ
อืม อื
<laughs> เออแล้วแบบคือถ้าโรงเรียนเราอะ
ม อืม
แค่ข้ามรั้วไปด้วยวิธีใดก็ตามอะซึ่งเราเลือกวิธีมุด <laughs> โรงเรียนอะพื้นมันสูด
อ่าใช่ใช่ อืมเด็กก็จะแบบขุดๆออกไป
ดินมันมัน ใช่ใช่ถ้าปีนเนี่ยมันจะแบบเออกระเลิกแล้วมันก็
มันจะดูเด่นเกิน
สูงอะไรอย่างงี้มุดเลยเปื้อนดินนิดนึงแต่ว่าจบพอมุดออกไปแล้วใช่ป่ะ
อืม
มันมันทำอะไรก็ได้แล้วอะพอบ่ายแล้วมันแบบไปไหนก็ไปแล้วก็เฮ้ยไม่ไม่ดีเลยนะเอาจริงๆนะปีนั้นที่โดดเรียนบ่อยๆนี่ติดเขาเรียกรอเหรอ
อืมอิสระ อืม อ่าติดรอ
ติดติดศูนย์อะไรเงี้ยเยอะมาก
อืมวิดดอวิดดอ
แล้วต้องมานั่งทำโอ้โหแบบไม่จบไม่สิ้นมันไม่คุ้มเลยอะเอาจริงๆนะถ้าย้อนกลับไปได้จะไม่โดดเรียน
อืม ใช่ ใช่ใช่
แต่ก็สนุกดี
ใช่หลายๆคนจะหลายๆคนจะคิดอย่างนี้ว่าไม่ควรเลยอ่ะไม่เลือกได้ก็คงไม่อยากไม่อยากทำอะไรแบบนั้นไม่อยากเกเรมีหน้าที่เรียนก็อยากเรียนให้มันแบบเรียบร้อยไปอืม
ไม่ ใช่เพราะว่ามันสนุกก็จริง
อืม
มันสบายแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอวัยมหาลัยก็ได้ไม่ต้องทำงานหรอกพอวัยมหาลัยอ่ะจะรู้เลยว่าเราอ่ะต้องมาตามเรียนในสิ่งที่เราโดดเรียนอ่ะ เพราะว่ามันต้องใช้ต่อยอดไง
อืม อืม
เออมันก็กลายเป็นว่าต้องมาเรียนใหม่อยู่ดีอ่ะแต่เรียนกับตัวเองด้วยมันโคตรทรมานอ่ะเพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนเถอะ
อืม จริง
อืมแล้วของมิกอะมิกโดดเรียนยังไง
ของมิกเหรออุ้ย เดี๋ยวถ้าแม่ฟังอยู่ก็จะแบบนอยๆนะ
ไม่เป็นไร
อ่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องของการโดดเรียนอ่ะมองว่ามันมีหลายเลเวลแล้วกันเนาะ
อือหือ
การโดดเรียนมันมีหลายเลเวลแค่ไม่เข้าเรียนคาบนี้เขาก็เรียกว่าโดดเรียนแล้วไม่ต้องไปที่ไหนอยู่ในโรงเรียนไม่เรียนมันก็ถือว่าโดดเรียนแล้ว
อืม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 
อ่าแล้วส่วนใหญ่เด็กโดดเรียนไปไหนก็จะไปไม่
ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องสมุด
โรงอาหารอ่าอ่าสองที่
อ่าแล้วหรือไม่ก็ชมรมกีฬาชมรมกีฬาเนี่ยเหมือนเป็นศูนย์พักพิงของแบบเด็กที่
คนหลบเหรอ
อ่าคนหลบ
<laughs> หลบหลีก
หลบความผิดหรือว่าคนแบบหลบไม่อยากเรียนเคยมีอ่ะต้องเราก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเราเคยมีซึ่งมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะก็ไม่ได้อยากให้ใครไปทำตามเพราะว่าวันนี้เราผ่านมาแล้ว
อ่ะฮะ แต่สบายดีนะ
ใช่เราเราเราผ่านมาแล้วเราก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเออมันไม่ดีนะมันไม่ควรทำตามเลยจริงๆอย่างที่เบย์บอกว่ามันเหมือนเราหยุดเวลาไว้
<laughs> อืม
แต่เวลานั้นมันไม่ได้หยุดแล้วหยุดไปเฉยๆมันหยุดแล้วมันต้องมาชดเชยที่หลังแล้วโคตรเสียมันแบบมันเสียเวลาชีวิตมากๆอืมจริงๆเนี่ยตอนที่เราเรียนเราก็หาเงินได้นะเคยมีไหม
ใช่ใช่ เสียเวลาใช่
เคยมีนักธุรกิจ
อ่ะมีมี
นักธุรกิจวัยเรียนมีไหมในโรงเรียนมีไหม
คิดตรงกันใช่ไหม
เออ
พวกรับจ้าง
ทำการบ้าน รายงาน
เอ้ยเราก็เคยรับตอนนั้น
รับทำการบ้าน
รับทำรายงานการบ้านไม่ไม่ค่อยรับ
อืม
รายงานเล่มละร้อย
อืม
<laughs> เฮ้ยมันทำเป็นเล่นมันมันทำเหมือนกันใช่ป่ะคือเราทำเพจหนึ่งมาเสร็จอะแล้วเราเปลี่ยนปกอะเราก็ได้อีกแล้วกี่คนกี่คนแค่พิมพ์เปลี่ยนชื่อให้มันนี่เท่านั้นเอง
อืม อืม อืมแต่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ
<laughs> แต่
พ่อแม่ส่งเงินมาเรียนก็ก็ก็ตั้งใจเรียนมีธุรกิจอื่นไหม
ก็ ธุรกิจอื่นเหรอมีมีเอาซีดีมาขายเคยเจอเปล่า
ที่ทำแล้วได้เงิน ซีดี
อ่ะสมมุติว่า
ขโมยซีดีพ่อมาขายอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่อ่าช่วงนั้นน่ะวงร้องวงนักร้องต่างประเทศ Green Day อะไรพวกเนี้ยเขาออกอัลบั้มใช่ไหม
อ่า อืม
มันไม่มีอินเทอร์เน็ตไง มันเพิ่งมีแบบ
อืมอืมอืม
เออเราต้องสั่งแผ่นแท้มาจากเมืองนอกแผ่นละพันห้าสองพันอะไรเงี้ย
แล้วเอามาไลฟ์เหรอ
ใช่แล้วเราก็แล้วมีคนไลค์แล้วก็บอก
อันนี้ก็ไม่ดีนะคะ
<laughs>
เทปผีซีดีเถื่อน
แล้วก็ถามว่าเอาเปล่า Slipknot แท้อย่างเงี้ย
อ่า
จากแผ่นแท้อะไรเงี้ยก็มีธุรกิจนี้แหละที่เพื่อนทำแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยนี่มันพ่อค้าแต่เด็กเลยเนี่ยเถ้าแก่น้อยอะไรเปล่าเอาของมาขายของแม่ก็มีนะ
อืมอืม อืมอืม
เฮ้ย
อะไรอะไรของแม่มาขาย
มึงเอาเปล่าคุกกี้แม่กูขายเดี๋ยวกูเอามาให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแม่ทำขายอยู่แล้วอืม
อืม อยากมีรายได้
ถ้าจำได้ก็จะเป็นธุรกิจขายของเล่น
ของเล่นเช่น
อ่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีไปแมคโดนัลล์
อ๋อ Happy Meal
Happy Meal หรือไปที่ไหนก็ได้ที่เราไปแล้วได้ของเล่นอ่ะเราจะเก็บของเล่นพวกนั้นมาเก็บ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 มันจะมีเพื่อนที่แบบเอออยากเล่นอันนั้นอยากได้อันนี้แล้วเขาไม่มีเราก็จะบอกว่าแต่ฉันมีนะ
อ่าฮะ
เอาเปล่า
อันนี้อันนี้วงผู้หญิงใช่ไหม
มีทุกวงเพราะว่ามิกอะขายยันขายยันเบเบดเบรู้ป่ะว่ายุคเราอะเบเบดมันฮิตมากนะถีถูหวันโกชูดอย่างเงี้ย
รู้ ถูกต้องซื้อเยอะเหมือนกัน
ใช่และส่วนที่แพงที่สุดของเบเบดคืออะไรคะคือกงจักรมันเราเราเราชุดชุดแต่งคือเราไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแต่เราจะเรียกว่ากงจักร
ชุดแต่งชุดแต่ง อ่ากงจักร
อ่าไอตัวจักรที่มันเป็นโลหะนี่แหละบางที่เป็นโลหะบางที่เป็นอลูมิเนียม
ใช่ใช่ เอาไว้แบบให้ศัตรูมันล้มเร็ว
ใช่ แล้วเราเอาแบบนั้นไปขายเพื่อนเนี่ยที่เขาแบบอยากชนะอยากเล่นและชนะคนอื่นอ่ะเขาก็บอกเอออยากได้นั้นว่ะอยากได้อันนี้ว่ะเพราะรู้สึกว่าแบบของฉันมันไม่ดีเลยเป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงเรามี แกเอาเปล่าเรามีอะไรเงี้ย
ๆอ่าอันนี้ก็เป็นธุรกิจหนึ่ง
ใช่ก็เป็นธุรกิจหนึ่งอันนั้นก็เป็นมันก็เป็น
ขายของเล่น
moment ช่วงวัยเรียนเนาะอืม
มีเรื่องนี้ด้วยข้าวกลางวันของโรงเรียน
อ๋อโอ้โหข้างวันเรื่องเรื่อง
เออไม่รู้ของเมกเป็นยังไงนะแต่ของเบย์มันจะสลับมอต้นกับมอปลาย
เหมือนกันเหมือนกัน
มอต้นกินก่อน
อืม
แล้วก็มอปลายมาทีหลังอะไรเงี้ยอืมซึ่งแต่ของเบย์มันจะมีร้านเยอะค่อนข้างเยอะแต่ที่ชอบมากเลยนึกถึงเลยคือแบบไม่รู้เป็นไรที่โรงเรียนอ่ะมันจะต้องกินข้าวมันไก่กับน้ำหวานคือมันไม่กินน้ำเปล่ากันเว้ย
อืม อืม
โรงเรียนเบย์มันจะเป็นร้านแบบ น้ำสีอ่ะอ่าองุ่นสตรอเบอรี่ลิ้นจี่
อืม อืม
คือแทนที่เด็กๆจะกินน้ำเปล่าอะ ไม่กินกลายเป็นว่าทุกคนก๋วยเตี๋ยว
กินแต่น้ำหวาน
องุ่นอ่าข้าวมันไก่ลิ้นจี่
อืม
หรืออาหารตามสั่งก็จะกินกับเก๊กฮวย
อืม
ซึ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเราพวกเราไม่กินน้ำเปล่ากันวะ
อื
<laughs> ทำไมพวกเราจะต้องตั้งแก้วสีกันแบบพรึบอะนึกภาพพรึบมันจะดูแปลกตามาก
ม อืมมันก็ดูเด่นไงดูเด่น
ใช่แล้วร้านร้านมีค่อนข้างเยอะแต่ร้านที่เด็ดที่สุดเลยอ่ะเหมือนจะเป็นข้าวแกงเหมือน อืมแล้วก็จะมีบางร้านที่ที่จะกินไม่ทันหมดก่อนของมิกของมิกเป็นยังไง
คือด้วยความที่ร้านอาหารในในที่โรงเรียนเนี่ยมันก็มีเกือบเกือบสิบร้านนั่นแหละแต่ว่าอาหารเนี่ยมันแยกประเภทกันชัดเจนแล้วมันก็จะมีร้านอาหารร้านหนึ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อป้าหมวยเพราะว่าเขาเป็นผู้ปกครองของเด็กคนหนึ่งในโรงเรียนนั้นด้วยพะแนงร้านป้าหมวยอร่อยมาก
อืม
ไข่ดาวทอดเก่งมากทอดให้มันแบบทุกอย่างมันพอดิบพอดีหมด
อ่าฮะ
แต่ปัญหาคือวันไหนที่ป้าหมวยทำพะแนงหรือทำเมนูอร่อยๆพวกนี้ออกมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยถึง เรา
ท้องเรา
อืมทั้งๆที่เราไปมอต้นด้วยนะ
อืม
อ่าวิธีการก็เลยใช้วิธีการนี้เบคือเวลาเราเรียนเนี่ยเวลาเปลี่ยนคาบเขาจะมีช่วงเบรกสิบนาทีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อือฮึ
คนหนึ่งก็ไปเข้าห้องน้ำคนหนึ่งก็ไปซื้อขนม เราพุ่งไปโรงอาหารเลยป้าหมวยคะกลางวันนี้หนูเอาพะแนงไข่ดาวนะคะเขาก็จะเขียนชื่อไว้แล้วเขาอ่าเขาจะใช่เขาก็เขียนชื่อไว้ว่าใครเอาอะไร
อ๋อจองไว้ก่อน แล้วก็ตักรอไว้ให้
อืม แล้วใช่พอเอาง่ายว่าพอเราไปถึงเนี่ยมันจะมีจานที่มีชื่อเรากระดาษเขียนชื่อเราวางอยู่ในจานอยู่แล้วก็ก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบ
อาหารต้องจอง
มีความสุขอ่าในการกินข้าวอะไรประมาณนี้
จองบ่อยไหม
ก็จองตลอดที่มีพะแนงอ่ะ
อ๋อมันจะไม่ได้ทุกวัน
อืม ใช่ไม่มีทุกวันแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรกินส่วนใหญ่ก็จะแบบไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ก็ข้าวมันไก่แบบที่เบย์บอกแหละข้าวมันไก่มันดูง่ายเนาะ
ใช่ฟัง ฟังแล้วคิดถึงเหมือนกันนะคือมันผ่านมานานเหมือนกันนะช่วงเวลาแบบนั้นมันครั้งเดียวจริงๆ
อืม ใช่มันครั้งเดียว
ไม่มีอีกแล้วอ่ะ <chuckles> จริงๆเออ
ใช่ คำถามอันนี้เขาบอกว่าให้เล่าโมเมนต์การมีเพื่อนและการมีความรักครั้งแรก
ขอนับตั้งแต่มหนึ่งแล้วกัน
อืม
มหนึ่งเนี่ยหลายๆคนจะเข้าโรงเรียนใหม่
อืม
แล้วก็ต้องไปนั่งแล้วก็แบบดูหน้าไว้โง่เฮงแบบนี้แม่ง น่าจะเข้ากับเราได้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะบางทีเราคุยกับคนนี้แต่ว่าพออยู่ไปสักแป๊บนึงมันไม่ลิงก์ว่ะเราไปอยู่กรงนู้นดีกว่าเออมันก็แยกๆกันไปอ่ะ
อืม อืม
ซึ่งเพื่อนเบมชื่อไอ้ไข่
ชื่อไข่
จริงจริงๆชื่อทัศน์ชื่อทัศน์
ยุค ยุคเรามีชื่อไข่เดียว
ชื่อทัศน์เฉยๆแต่ว่าหน้ามัน
อืม เลยนะรูปไข่
กลมเหมือนไข่เราเรียกว่าไอ้ไข่
อืม
เออแล้วเป็นเพื่อนที่แบบโอ้คิดถึงวันวานคือเพื่อนคนนี้แม่งเป็นอะไรที่ คือใครก็ต้องจำได้อะเพื่อนคนแรกในสมัยมัธยมอะ
เป็น best friend เลยปะ
ไม่ไม่ไม่เป็น friend แต่ว่าเป็นคนแรกที่แบบเดินเข้าไปแล้วทักมันแล้วใช้ชีวิตกับมันแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
เป็นเพื่อนคนแรกอ่า อืม
เออก็นึกถึงอะมันก็ก็จนมต้นจบแล้วก็มหาลัยเอ้ยมปลายก็แยกกันไป
อืม
แต่ว่าเรื่องเพื่อนน่ะมันไม่สนุกเท่ากับเรื่องแฟนหรอกเอาจริง
อ่า อ่าอ่า
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาเรื่องเพื่อนของมิกก่อนเพื่อนคนแรก
เรื่องเพื่อนคนแรกเพื่อนคนแรกจำไม่ได้เพื่อนคนแรกจำถ้าเป็นมัธยมนะ
จำไม่ได้เลยเหรอ
จำไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม
เพื่อนเยอะ
เพราะว่าเพื่อนมัธยม ที่เป็นกลุ่มของเราอ่ะมันเป็นเพื่อนตั้งแต่ประถม
อือฮึ
มันโชคดีมากที่มาสอบสอบติดมัธยมโรงเรียนเนี้ยด้วยกันเกือบหมดเลยเกือบหมดทั้งแก๊งเลยก็เลยแบบเป็นเพื่อนชุดเก่า
อ๋อ อืม
อ่าทีเพื่อนใหม่ๆก็จะเป็นแบบที่บอกว่าเป็นเพื่อน แอล จี บี ที อ่าก็จะแบบมีแบบกลุ่มย่อยๆห้าคนที่แบบว่าไปทำอะไรแบบเฟี้ยวๆกันก็จะไปทำกันห้าคนแต่ถ้าแบบต้องเป็นก๊งใหญ่ๆก็จะเป็นก๊งสิบสามคนที่บอกอ่ะ moment moment puppy love ของคุณเบย์เป็นไง
โอ้โห
แฟนคนแรกมัธยมเหรอ
แฟนคนแรกมัธยมต้นเลยคือเป็นความรู้สึกที่แปลกนะมันแบบเฮ้ยมันความรู้สึกอะไรกันวะเนี่ยการได้จับมือการได้เห็นเขายิ้ม
อืม
แล้วก็การที่เรารู้สึกว่าโอ้ยไม่อยากทำอะไรเลยทำไมนึกถึงแต่เขาอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> พอแก่แล้วมานั่งนึกแล้วก็แบบเออ
<laughs> ติดติดอยู่ในภวังค์เหรอ
ติดอยู่ในภวังค์แล้วก็รู้สึกว่านี่มันความรู้สึกอะไรกันวะเนี่ยเออแล้วก็เป็นช่วงที่เริ่มเริ่มดูหนังรักแล้วรู้สึกว่าอ๋อนี่เหรอความรักอะไรเงี้ย
อืม อ่า
เพ้อมากหนักมากแล้วก็อยากเล่นกีตาร์เพราะเขาชอบคนเล่นกีตาร์
อ่าอ่าโอเค
<laughs> เออมันมีความทุ่มเทอะไรบางอย่างที่แม่งโคตรไร้สาระในช่วงวัยเด็กเล่นกีตาร์ให้เป็นเลยเราก็ต้องไปนั่งตรงนี้ไปเล่นเพราะเขาจะเดินมา
อืม อืม
ผลสรุปคืออะไรรู้ป่ะก็ไม่ได้ ไปได้อีกคนนึงก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเออคนแรกเราแบบเฮ้ยนี่ความรักเหรอสวยจังนึกถึงคิดถึง แต่อีกคนนึงก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่ก็ความรักเหรอคือแบบผู้หญิงก็มีหลายแบบมีหลายนิสัยคิดว่าชอบคนนั้นแต่ก็ชอบคนนี้อีกแล้ว
อ่าอ่าอ่าไอ้นิสัยชอบคนนั้นคนนี้เนี่ยจริง
เออก็เป็นอะไรที่คิดถึงว่าเออมันสนุกมากเพราะว่าตัดภาพมาจากปัจจุบันน่ะความรักวัยเนี้ยมันมันค่อนข้างจะต้องการความเรียบง่ายแล้วก็สบายใจ
ๆใช่ใช่ใช่
ใช่เราไม่ต้องการอะไรเลยอ่ะเริ่มไม่ต้องการอะไรเลยแต่ไม่ถึงกับแก่ อืม
<laughs> แก่
ก็ทำให้หวนคิดถึง
อืม
ประมาณเนี้ยแล้วของมินก็เป็นยังไง
ของมิกเหรอ ถ้าตอนมีความรัก ที่แบบแล้วมีแฟนอะครั้งแรกก็มัธยมเหมือนเหมือนเบเลยแต่ว่าถ้าให้นึกย้อนตอนนี้กลับไปนึกได้เมื่อกี้เลยคือรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช้ความรักได้เปลืองมาก
อือฮึ ทำไมเราเจ้าชู้เหรอ
พอเรา identify ตัวเองได้แล้วว่าเราอ๋อเราแบบนี้เขาเรียกว่าทอมนะอ่ะยุคนั้นนะยุคนั้นแบบเราเนี่ยเขาเรียกว่าทอมนะเรารู้สึกว่าโอเค
อ๋อตอนรู้รู้แล้วอะเหรอ
ใช่พอเรารู้แล้วว่าเราเป็นอะไรแล้วเราต้อง drive ชีวิต drive ความรักแบบไหนอ่ะเราก็เลยแบบใช้ความรักได้เปลืองมากเปลืองในที่นี้คือเหมือนเบเลย
เปย์เหรอ
ชอบคนไปทั่ว
<laughs>
ชอบคนไปทั่ว
อ่ะอ่ะ
เราก็จะแบบเป็นแบบชอบรุ่นพี่ชอบรุ่นพี่ก็จะแบบอย่างที่บอกว่าโรงเรียนเนี่ยมันมีหลายห้องเนาะมมันแบบอ่าชั้นหนึ่งเนี่ยมีหลายห้อง
อืมอืมอืม
ก็ชอบพี่คนนี้ไปชอบพี่คนนั้นกุ๊กกิ๊กกับพี่คนนี้เป็นแฟนกับพี่คนนั้นคือมันจะมีทั้งแบบว่าการเป็นแฟนกับพี่คนนี้นะฉันเป็นแฟนกับพี่คนนี้แต่คนโดยทั่วไปรวมถึงแฟนคนนี้รู้ว่าเราก็กิ๊กกับคนคนนั้นหมายถึงว่า
อืม อืม กิ๊กอยู่ อ่า
ชอบแบบ เหมือนหมาหยอกไก่นิสัยไม่ดีมากๆเลยตอนเรียน <laughs> จริงๆรู้สึกว่าแต่เอ้ยนิสัยไม่ดีมากๆเลยนะ
<laughs> แล้วตอนนี้เป็นปะ
อย่างที่เบย์บอกว่าพออายุเยอะแล้วเราต้องการความเรียบง่ายจริงๆมันมันเออ
แล้วมันหวนคิดถึงใช่ปะล่ะแบบ พูดถึงอ่ะ
แล้วเราเราเป็นอะไรแบบนั้นจริงๆหรอว่าตอนเราเรียนตอนเราเด็กแล้วเรื่องของ Puppy Love เนี่ยช่วงแรกๆที่หัวใจมันพองโต
อืมฮึ
โมเมนต์ของการที่ชอบเดินผ่านหน้าห้องเขาเนี่ย มันมีบ่อยมากนะ มันจะเหมือนอ่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเลย คือจะพยายามเดินผ่านหน้าห้องพี่เขาแวบไปแวบมาคือพยายามอยู่ในสายตาเขาให้เขาเห็น
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
อ่าคำถามสุดท้ายค่ะ เขาถามว่าความทรงจำไหนที่ทุกวันนี้ยังคิดถึง
อันนี้นะเบให้มิกก่อนเลย
แล้วก็จะจะต้อง relate จะต้อง
<laughs>
relate กับชีวิตประจำวันด้วยนะ แบบเป็นเรื่องราวความทรงจำดีๆที่มีผลกับชีวิตประจำวัน
โอเค อืมคิดถึงเรื่องของอิสระมากกว่า คือรู้สึกว่าเวลาทำงานอะโอเคมันมีอิสระมากกว่า แต่อิสระด้านจิตใจอะมันแทบไม่มีเลย รู้สึกว่าเป็นอิสระที่มันถูกบังคับให้ ต้องหาเงิน ต้องจ่ายนั่นนี่นู่น ต้องหาที่อยู่
อืม
ต้องดูแลนั่น ต้องดูแลนี่ มีคำว่าหน้าที่แทรกเข้ามาในทุกอนูของชีวิตเลย
อืม อืม
ก็เลยคิดถึงสมัยก่อนที่ เออ เราแทบจะ ไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบ แล้วก็มันอิสระทางกายและใจจริง
คือพอเป็นเด็กแล้วมันไม่ต้องคิด มันไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
ๆ ก็ก็คิดบ้าง คิดว่าอนาคต <laughs> ก็คิดว่าอนาคตเราจะไปเป็นอาชีพอะไร
เออ เออ แต่หมายถึงว่าเราไม่ต้องรับภาระหนักขนาดนั้น
เออเออเออ เออ point มันคือแบบ โอ้โหแม่งโคตรมีความสุขอ่ะมันเหมือนกับว่านั่นน่ะคือตัวตนเราจริงๆไง
อืม
ใช่รู้สึกว่า รู้สึกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันน่าตัวตนของเราอ่ะกับตัวตนของเราตอนเนี้ยมันแบบอยากกลับไปเป็นตัวตนตอนนั้นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
คิดถึงตัวเองที่ทำอะไรที่มันเลอะเทอะแล้วก็ไม่มีใครสนใจได้อ่ะ
อืม ไม่ต้องไม่ต้อง keep look ไม่ต้อง keep look
เออแต่ว่าพอโตขึ้น
สมัยนี้จะมาเดินเกาหัวแกกๆเดินแบบทำทรงแปลกๆไม่ได้อืม
ไม่ได้ไม่ได้ สมัยโตแล้วต้องแต่งตัวดีๆต้องพูดจาดีๆต้องแบบเป็นผู้ใหญ่อืมก็เลยหวนคิดถึงสมัยก่อนว่าเออมันดีนะถ้ามีอิสระแบบ แบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
ของมิกถ้าพูดถึงความทรงจำดีๆที่มีผลกับปัจจุบัน มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของเพื่อน
เพื่อน
อืม เรื่องของเพื่อน เพราะว่า รู้สึกว่าเราเพื่อนน้อยลง ในความในความคิดเราคิดว่าเราโตขึ้นเพื่อนเราจะมากขึ้น แต่จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนเราอ่ะน้อยลงทุกปี เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะทั้งเหตุการณ์อะไรบางอย่าง
ใช่
เวลาหรือแม้กระทั่งสถานะทางสังคมของเราที่มันเปลี่ยน เปลี่ยนที่ทำงานอ่ะ เพื่อนก็เปลี่ยน
เปลี่ยน
อืม สุดท้ายแล้วมันจะเหลือแบบเพื่อนจริงๆเนี่ยที่จะอยู่กับเราไปตลอดอ่ะ ไม่กี่คน น่าจะเป็นเหมือนเหมือนเบย์อ่ะ คือหวนคิดถึง moment ของการที่เรามีกลุ่มมีแก๊ง เรามีเพื่อนที่อบอุ่น ไปไหนมาไหนด้วยกัน
อือหือ
อืม มากกว่า แล้วก็ถามว่ามีผลกับปัจจุบันยังไง มีผลกับการที่ทำให้ เวลาที่เรา keep relationship กับใครอ่ะ เราพยายามจะตั้งใจที่จะ เป็นตัวเอง ให้เขาได้เห็นว่าฉันเป็นแบบนี้นะ เพื่อที่จะได้คัดกรอง ให้เราไม่เขาให้เราและเขาไม่เสียเวลาเออเบย์นึกภาพออกไหมว่าสมมติว่าวันนี้เบย์กับมิกจะ
อืมอืมอืม
make friend เป็นเพื่อนกัน
อือฮึ
ถ้าเราใส่หน้ากากใส่กันอ่ะเราจะเป็นเพื่อนกันไปได้ตลอดนั่นแหละ
มันจะไม่เป็นเพื่อน
มันจะไม่เป็นเพื่อนเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดถ้าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมิกเอาหน้ากากตัวเองออกเผยความเป็นตัวตนให้เบย์รู้ว่าเออมิกเป็นคนแบบนี้นะ
ใช่ ใช่
ซึ่งถ้าเบย์ไม่ชอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็จะ fade กันไปเอง
อ่าแล้วมันจะเร็ว
ใช่
โอเคครับทุกคนที่จบไปก็คือบันทึกไม่ลับฉบับวัยรุ่นยุค สองพัน นะครับที่ผมเนี่ยและมิกเนี่ยเอามาแชร์กันแล้วก็คุยกันเกี่ยวกับยุคที่
เอามาแชร์อืม
อาจจะน้อยคนที่ได้สัมผัสแล้วยุคนี้ก็หายหายไปบ้างแล้วเนาะอืม
อืมใช่ ก็ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีที่อยู่วัยเดียวกับเรามี moment แบบเราเนี่ยก็สามารถมาเล่าให้ฟังได้หรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมที่เพราะเราจริงๆอ่ะเราอยากรู้เหมือนกันนะว่า
อือฮึ
moment ของคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย มันจะมี moment ที่มันกว่าเราไหมบางคนก็อาจจะมีแบบ
โอ้ยเบลว่าเยอะ
เออใช่อาจจะมีเรื่องที่มันกว่าเราแบบออกไปใช้ชีวิตนอกรั้วโรงเรียนเนี่ยเขาเป็นยังไง่
เยอะ ใช
มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะแล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ